อ่าตัดเก็บ ตัดอะไรได้หมดมันหมดทุกคนโยมมันทุกหนักเลยจะได้บุญหลายๆนะจะได้บุญเยอะ
เก็บเงยหน้า
ๆรับปัจจัยจากพระครูแล้วก็โยมก็ต่อ โยมโยมโยมไปตัดข้างหน้ามาก่อนเลยตัดข้างหน้ามาก่อน
ไม่ทายกไป พอแล้ว ตัดได้ ในนิยมต่อ
อาโยมต่อโยมต่อ
ถ้าโยมจะถ้าโยมจะคลิปหมดทุกคนก็ได้ถ้าคลิปเฉพาะของตัวเองก็ได้
อ่า สาธุสาธุ
บาง
เตรียม
ไม่พอไง
จะจะตัด จะลงผมที่วัดหรือจะเอาไปลงที่บ้านเนี่ย
ให้ปรงให้เสร็จก่อนแล้วไปบ้านก็ไปทำต่อ
อ่าไปเรื่อยๆโยมนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆสาธุ อะไรเดี๋ยวไปป้องอยู่ที่ไหนเด้อ เดี๋ยว นี่นี่ร้านนี้นี่ร้านนี้
<laughs>
เจริญพุทธมนต์ของพวกนาคด้วยนะ พร้อมกันเลยจะได้
เอาพี่พี่นางทีเนี่ยจะไปตัดผมนี่นะ
ทีเดียวจะได้เสร็จเลย
สิสิเอาผู้ใดสิทายไผ
โอ้
<laughs> ก็เอานี่เลยก็ได้ตัวกันไกลอยู่นี่มีอยู่
เอาตรงตรงให้ไปเลย
เออได้เอาเลยเนี่ยกันไกลนำ
เอาทำไมจะตัดเก็บโลกเก็บข้างเลยโยมสวยเก็บเก็บข้างหน้านี่มองไม่เห็นโยมเนี่ยเก็บเก็บเก็บข้างหน้า มอง มองเห็นจอแต่โยมไม่เห็นจอ ตัดไปเรื่อยๆโยมจ๋า อาสาธุสาธุ อ่าเดี๋ยวถ้า ท่านใดยังไม่ได้ตัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ตัดทุกคนนะได้ตัดทุกคน อ่าตัดไปเรื่อยๆโยมนะตัดไปเรื่อยๆ สาธุ ให้ไปต่อว่าให้ไปต่อเขาบ้าง อ๋อสาธุสาธุ สาธุอ่า ถ้า พระนาคตอนไหนต้องการให้ผู้ปกครองที่ไม่ได้มาตัดก็ไปให้เปลี่ยนที่บ้านต่อเดี๋ยวค่อยโกนนะ
ว่าสิบ่
ตอนนี้เราให้ หลวงพ่อพระครูได้เก็บผมไว้ก่อนนะเพื่อเป็นสิริมงคล ลมเพชรอยู่ลมเพชร นั้นก็ฝากให้โยมนะฝาก ตัดเร็วๆก็ ท่านผู้เฒ่าบ่ได้มาพานาคไปบวชอาจจะมีไห้อยู่เฮือนแต่ว่าก็ผม แต่งตัวให้เรียบร้อยนะมีผ้าสบงใส่เสื้อสีขาว
ได้ได้ เอา
หรือว่าถ้าไม่มีผ้าสบงก็ใส่ชุด
มากันเด้อกันเด้อ
ชุดเฉยๆนะ
เบอร์สองเบอร์สอง เบอร์สองไอ้นายกเบอร์หนึ่งก็ใกล้ตัดหญ้าก็ได้หรือเครื่องเครื่องตัดหญ้าเลย
เริ่มมาเรื่อยๆนะโยมนะ มาเรื่อยๆเออเป็นภาพที่สวยงาม
เอาเครื่องตัดหญ้าก็ได้ บ่บ่เขา
อ่าคุยกันเรื่อยๆนะเราจะได้มีคุณโยมแม่นะได้มาช่วยขีดให้ โยมเบิ่งเรื่องผู้ใดสิจะเป็นเจ้าอาวาส นะครับพวกเป็น
เออ
สามรูปเป็นพระรูป
เดี๋ยวจะถาม เขารักบวชตัว
สาธุ
เออ
โอ้เจ้าภาพที่ นางการรุ่นหนักเลย อ่า โยมใครมีกรรไกรแบ่งกันเด้อ มีกรรไกรส่งต่อ มีกรรไกรส่งต่อให้ครบ เรายิ้มไปกันเด้อโยมนะ อาจจะไม่ได้ขีดทุกทุกนาคเลยนะขีดทุกนาคเลย เอาบางบางบาง
บอกว่าสิย่างนำเพราะว่ากรรไกรเนี่ยมันบ่มี
เอาถ่ายไว้เรื่อยๆ
อันนี้ก็ตามคิวติล่ะนี่ดิ
ท่านใดต้องการที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าไตร
กรรไกรข่อยอยู่พี่
ผ้าไตร
หากันไกล
ก็เจริญพรได้โยมนะเดี๋ยวจะเดือดก่อนนะ
บ่ เขาอันตัดออกจนเบิดแล้วเจ้าของไม่ได้เดี๋ยวพ่อเสร็จอยู่
เดี๋ยวแยกไป
มันจะเป็นกรรไกรที่เป็นอื่นเป็นอย่าง นี่สั่นถือว่าอีหนึ่งก็สิซื้อแจกคนละอันเบิดบ้าน
อ่าท่านใดต้องการเป็นเจ้าภาพบวชมามองอีเด้อเป็นเจ้าภาพเดี๋ยวหาที่ถือไว้
มันก็แล้วจังซั่น เออ
จะได้ที่เราร่วม
ถือว่าอีหนึ่งก็สิซื้อแจกเด้อกรรไกรเด้อ
ร่วมบวช
คนละอันคนละอันสองอันคนละจังสิได้ตัดแม่นบ่
เอาไปยังเด้อ เด้องานบวชงานบวชก่อน
เหลือแต่ข่อยสิโกนเลยแหละตอนนี้บ่มี
โอ้ถือไว้คนละเด้อ
ข่อยสิโกนแทนพาจ้านแล้ว
อ่าท่านใดต้องการ
กรรไกรบ่มี
ที่จะร่วมบุญกับนาคไทยก็เจริญพร
ผมซื้อแจกคนละอันซะเนาะมาเรียงคิวเอาโลด ค่าก็วันเด็กเลยตอนนี้
เพื่อที่จะได้ถวายบูชา
หลายกว่าคนบนบังไฟเลย
บุญใหญ่บุญใหญ่บุญใหญ่เออ
ใหญ่อีหลีใหญ่กว่าบังไฟ
มามาเอาไปโยมเด้อ
เออ
ไปสิรวมบุญก่อน
บุญใหญ่บุญใหญ่
บังไฟยังว่าหน่อยๆอันนี้หลายกว่าบังไฟ
เอาคิวเด้อ ขอมาแล้วคุณโยมหนึ่งร้อยบาทสาธุ
แม่นอยู่แม่นอยู่
ต้องการหนึ่งหมื่นบาท อะไรที่รวมบุญมามามามีมาหลายคนเลยได้แล้วหนึ่งร้อยบาทเด้อ
ได้แล้วเด้อกันไกลเด้อ
สองร้อยบาทสาธุ อ่ะแล้วที่